คือรถคันนี้ประหยัดไฟ ชิบหายนะครับ ประหยัดมากนะครับ โอ้โหร้อยสี่สิบหกทุกคนดูดิ ขับตั้งดูความเร็วขับเนี่ย ประมาณร้อยสิบประมาณนี้นะ อะไรวะเนี่ย รถบรรทุก ไหนรถบรรทุกมัน ไหนรถบรรทุกเล่นยากเอาเอาเอาเข้าไปไปเรื่อยเอ้ย drift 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 นี่นี่นี่ drift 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 โดย integrate ด้วย แล้วถ้าระหว่างอ่ารอชาร์จใกล้เสร็จนะครับ เราจะมาวางแผนการเดินทางเนาะปิดจุดถึงห้าแล้วกันปัดขึ้นปัดนะ ประมาณห้าร้อยห้าร้อยคูณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็วิ่งได้ประมาณสี่ร้อยโล
เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tuckiepie นะครับ วันนี้เรามาที่จังหวัดกรุงเทพกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปรับรถกันนะครับทุกคนเพื่อเราจะเดินทางจากกรุงเทพนะฮะเพื่อกลับสู่อุบลราชธานีกันนะครับ เราได้จองและกับรถ Tesla Model สาม Long Range นะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยว อี วี เขาจะมาส่งนะครับ แต่ผมดูจาก Google Map นะ Google Map บอกว่ามัน <laughs> แค่ประมาณ เก้าโลก็ถึงนะครับ แต่ว่าดูผมก็เลยลองปักหมุดเออจาก อี วี ไปถึงนี่นะฮะ ก็ดูแล้วเออรถมันติดเยอะนะครับ มันก็เลยบวกเวลาเผื่อ สี่สิบ นาทีนะฮะเขาโทรมาแปดโมงยี่สิบนะฮะสี่สิบ นาทีถึงก็ เดี๋ยวเราจะได้ขับแล้วนะครับทุกคน เราจะได้รีวิวก่อนที่ตัวโมเดลสามใหม่นะ ตัว Project Highland นะครับ มันจะเข้าประเทศไทยนะครับ คงจะเข้าปลายปี เริ่มขายเริ่มรับรถปีหน้ามั้งต้นต้นปีนะครับคิดว่า เนาะวันนั้นเราจะมาเปิดประสบการณ์ให้ทุกคนดูนะครับ กับรถตัวสุดท้ายนะครับของโมเดลสามนะที่จะขายในบ้านเรานะครับ โอเคแล้วเจอกันเดี๋ยวไปรับกัน ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรอดูรถกันนะ มาแล้วมาแล้วเทสลา
A few moments later.
โอเคครับ นี่เราอยู่กับโมเดลสาม Long Range นะครับทุกคน อันนี้เป็นโมเดลประเทศอังกฤษนะ ผมต้องสารภาพตรงๆนะครับ เพราะว่าเนื่องจากนะฮะ รถที่ผมกำลังจะเช่าเช่านะครับ จะเช่า <laughs> ผมจะเช่าตัวที่เป็น ตัว Long Range นะครับ ที่เป็นของโมเดลไทยนะครับ เนื่องจากมีคนขับไฟหน้าไปชนนะครับ ผมก็เลยอดได้เลย ผมก็เลยได้สีขาวคันนี้แทน แต่คันนี้มันเป็นคันที่ต้องบอกว่าใช้มาปีหนึ่งแล้วนะครับ มันก็จะสมบุกสมบันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันจะมีรอยเยอะมาก <laughs> รู้สึกเสียดายกับรถมากนะ ทำขับชนรอยเป็นอนอยหมดเลย อืม ไปเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปเที่ยวกันนะครับ จะขับกลับอุบลราชธานีกัน นะทุกคนไป แล้วเจอกันนะครับกับเทสลา
A few moments later.
อะไรวะเนี่ย รถบรรทุก ไหนรถบรรทุกมึง ไหนรถบรรทุกมึง
ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเธอ กับฉันรักเธออยู่ทั้งใจ
A few moments later.
โอเคครับ อัปเดตนะครับ อันนี้ออกจากกรุงเทพแล้วนะฮะถึงที่นครนายกนะครับ เราจะไปที่ปราจีนบุรีนะ เราจะไปเราจะไปขึ้นทับลานกันนะครับ จะลองพาขับภูเขาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะคันนี้นะครับ แต่คันนี้น่าประทับใจมากทุกคน อันนี้ผมขับมาประมาณเดี๋ยวนี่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 ดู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 นี่คือนะฮะ นี่คือระยะทางของรถที่ทำได้นะครับ อ่า นี่ที่เราขับมานะ เราขับมาทั้งหมดนะครับ เก้าสิบกิโลเมตรนะฮะ คือรถคันนี้ประหยัดไฟ ชิบหายนะครับ ประหยัดมากนะครับ โอ้โห ร้อยสี่สิบหก ทุกคนดูดิ ขับตั้งดูความเร็วขับเนี่ย ประมาณ ร้อยสิบ ประมาณนี้นะ พลังงานประหยัดเนี่ย ร้อยสี่สิบหก อาจจะ ร้อยหกสิบสี่ ก็ได้ เพราะว่าจริงๆมันต้องวัดตั้งแต่รับรถเนาะ อันนี้เราวัดตั้งแต่ออกจากกรุงเทพเป็น เก้าสิบเอ็ด โล แต่ว่าถือว่าคันนี้ทำได้ประหยัดมาก แล้วก็การคาดการณ์นะฮะ เราคาดการณ์ว่าเราจะถึง จริงๆอ่ะผมไม่ได้กะจะไปชาร์จที่นี่หรอก อี แกต ของอ่าทับลานนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ทับลาน อี แกต ของปราจีนนะครับ เราไม่ได้จะไปชาร์จที่นี่หรอก เราแค่ปัก เพราะว่าเราเราอยากขึ้นเขาไง ถ้าเราปัก ปักไปที่นางรองเลย มันก็จะพาอ้อมไปตาพระยาเนาะ เออ เราอยากไปทางนั้นนะครับ เราก็เลยต้อง ต้องตั้งแบบนี้ นะ อันนี้เรา เราไม่ได้จะชาร์จนี่นะ ทุกคนบอกไว้ก่อน ผมมั่นใจว่าไปถึงทับลาน ไปถึงไม่ทับลาน ไปถึงนางรองเนี่ย พอแน่นอนนะครับ น่าจะเหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เป็นเป้าที่เราตั้งไว้ในการขับนะฮะ จาก จากแบตใกล้เต็มจนเหลือไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เนี่ย อันนี้ก็ขับตามคันหน้านะครับ นี่เนาะ ผมรักษาระยะห่าง ระยะห่างก็ปรับ ปรับตรงพวงมาลัยทุกคน ถ้าเราเปิด cruise control อยู่เปิดซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย ถ้าซ้าย ซ้ายจะเป็นสาม ระยะทางสามส่วน ขวาก็จะเป็นสอง เนี่ย เห็นไหม มันจะปรับระยะห่างให้ เนี่ย พอเราปรับใช่ไหม สามสี่ สามสี่ เหมือนผมปรับหกเลยนะครับ รถก็จะเริ่มตีออกห่างจากคันหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าผมปรับให้มันมาระยะนี้เนาะ สองเนี่ยนะครับ เนี่ย รถจะบีบเข้าคันหน้า แต่ว่าเวลาขับเปลี่ยนเลนชับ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 เนี่ยดีมากขับสนุกมากคันนี้นะครับต้องบอกการขับสนุกมาก นะแต่การนั่งถ้านั่งหลายคนผมไม่รู้ว่าเขาจะนั่งแล้วแบบเจ็บตูดไหมแต่ว่าปัญหาที่มาตอนนี้ที่ที่รู้สึกนะก็คือเสียงยางดัง เสียงยางดังชัด เสียงดังแบบถนนน่ะ ยิ่งทางลูกรังนะป๊บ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 เลยแล้วก็อีกเสียงนึงเสียงมอเตอร์นะครับเวลาเราเหยียบแรงๆมอเตอร์จะดัง ดังวีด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  เนี่ยอันนี้มีสองเสียงที่เข้ามาในรถแต่ถ้าเป็นเสียงลมอ่ะไม่ค่อยได้ยินนะครับเสียงลมต้องความเร็วเยอะๆสักร้อยสามสิบสี่สิบขึ้นอย่างเงี้ย ประมาณร้อยสิบร้อยยี่สิบลมยังไม่ค่อยดังมากยังไม่แรงนะ โอ้ยเบรก smooth ดีนะ ถือว่าระบบ ระบบ อ่า อะไรนะ ProPilot เนี่ย smooth มากทุกคน ดูมันจอด จอด smooth อย่างกับเราแบบ ขับรถดูดี คือบางบางคันเนี่ยขับ เอ ซี ซี นะ lane lock ก็จริง หัวทิ่มแบบวักอย่างนี้เลย <laughs> ไอ้คันนี้เนี่ยมันโอเคว่ะ แล้วก็พอพอมันออกตัวนะ รถวิ่งตามคันหน้าได้เลยนะครับ ไม่ต้องเราไม่ต้องแบบอันนี้ร่วมทางนะฮะ นู่นไกลๆนู่นเห็นไหม โมเดลสาม long range แต่สีดำนะครับ เราเราจะใช้แรงงานเพื่อนร่วมทางนะครับ คือเราจะ เราจะให้เขาชะลอความเร็วให้เรานะเขาไม่ชะลอให้ <laughs> ทำไมเจ้าไม่ชะลอให้ค่อย ตอนแรกว่าจะขับแล้วให้ให้เขา เรา cruise control ตามนะเขาจะไหม <laughs> ไม่ได้เลย
A few moments later.
ตอนนี้เรากำลังจะไปชาร์จนะครับ ที่ EleXa by EGAT ของนางรองนะฮะ เราวิ่งจากแบต แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนมาเหลือ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ระยะทางที่วิ่งนะเท่าไหร่วะ ต้องดู ต้องดูที่การเดินทาง แล้วที่วิ่งประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด โลนะครับ ก็ประหยัดไฟดีทุกคนดูดิ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์อาวอ่ะ โอ้ประหยัดมาก นี่ผมก็เหยียบ เหยียบหนักอยู่นะฮะ ไม่บอกเท่าไหร่ <laughs> เกิน เกินทางด่วนอะไว้ไง <laughs> แต่โหสุดยอดมากทุกคน ขับมันมาก แต่ว่าช่วงความเร็วสูงต้องบอกนะ ความเร็วสูงรถคันนี้แบบ ออกติดย้วยไปไงซะ อ่า มัน มันส่ายอะนะทุกคน มันจะสายๆ ถนนมันแย่ด้วยนะครับ แต่ตอนที่ถนนไม่แย่มันก็ส่ายนะ ถ้าเทียบขนาด ไอ เอ็กซ์ กันทุกคน ไอ เอ็กซ์ รถอ้วนตุ้ยๆอะ ขับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยยังแบบ โอ้ ยังเอาอยู่อะ ยังแบบ โอเคมากนะฮะ แต่พอเป็น Tesla นั้น อ่า เป็นเก๋งนะฮะ แต่ขับเกินร้อยนั่นแหละนะฮะ ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเสถียร <laughs> จะมี จะมีอาการออกนะครับ แต่ว่าทุกคน ทุกคนที่ขับเขาก็บอกเหมือนกัน เออ ผมก็ว่ามันก็เป็น มันก็เป็นนั่นแหละ แต่ แต่เราจะติดมันไง เพราะว่าคันนี้เหยียบ เหยียบแป๊บเดียวมันไป โอ้ ไปเกินแล้วนะ ไม่รู้ตัวนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปแวะชาร์จนะครับ ไปดู
A few moments later.
ไปเดี๋ยวเราแวะที่ชาร์จ นี่ ทางซ้ายมือนะครับ นางรอง คือถ้ามาจากกรุงเทพมันอยู่ซ้ายมือ แต่ถ้าเรามาจาก อ่า ฝั่ง ฝั่งอุบลเนาะ ฝั่งศรีสะเกษ มันก็จะอยู่ขวามือนะ เป็น เป็นสถานีชาร์จที่ผมมาชาร์จบ่อยมากนะครับ ของ EleXa ที่นี่แหละนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ ไม่ใช่วันหยุดนะฮะ การ การชาร์จที่ ที่อื่นนั้นได้ค่าไฟ เสียค่าไฟเท่ากันนะฮะ ก็ต้องชาร์จที่ที่แรงที่สุด ถูกไหมนะฮะ ใครก็ว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> ไปไปดูกัน เมื่อกี้เราเจอรถเทสลานะครับ เป็นโมเดลสามสีเทาเนาะเป็นน่าจะเป็นโมเดลไทยนะ เรามีอังกฤษอยู่คนเดียวนี่แหละ ไม่รู้เขามาชาร์จที่เดียวกับเราป่ะถ้ามาชาร์จที่เดียวกับเราผมจะไปชาร์จที่อื่นเพราะไม่ได้แย่งไฟกันนะครับ แล้วต่างคนต่างจะชาร์จเลยทีนี้ แต่ว่าที่นี่มันมีปั๊มเยอะอยู่ มันมีปตทก็มีนะฮะ ดูดิดูดิ มีเขาเขาชาร์จพร้อมเราปะเอ้ยไม่มี เอ้าโชคดีครับทุกคนเขาเขาไปแล้วมั้ง ดีละนะครับอย่ามาแย่งกันเลย <laughs> แย่งกันเดี๋ยวไม่เสร็จกันสักที เราเราต้องชาร์จฝั่งซ้ายแล้วเราต้องเข้าทางขวา ถูกต้องนะจ๊ะ นี่ช่องนี้ช่องนี้ ไอ้กล้องหลอกตาอย่าไปดูมากนะฮะ งง <laughs> เราเชื่อ skill ตัวเองดีกว่า นี่ กล้องหลอกตาเอาไว้เอาไว้เอาไว้เเขาเรียกว่าเอาไว้ยืนยันนะฮะ แต่ว่าเน้น skill ตัวเองดีกว่า ไป ไปชาร์จกันนะครับ เปิดพอร์ตชาร์จเนาะ นี่มันอยู่ตรงนี้ พอพอกดใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวทุกคนดูตรงกระจกนะจ๊ะ พอกดกดปุ๊บ กดไหนไหนแล้วกดปุ๊บโชะน้องงอกขึ้นมาแล้ว ไปไปชาร์จไฟกัน รอรอรอ น่าจะไวนะทุกคน เมื่อกี้อัตราชาร์จร้อยห้ากิโลวัตต์นี่ไม่เขียนตรงนี้ด้วย อันนี้เหลือเก้าสิบเก้าแล้วนะแล้วมันก็จะลดหลั่นไปเรื่อยๆ แต่เริ่มต้นน่าจะร้อยยี่สิบแหละ แต่ว่าแบบแล้วมันก็จะค่อยๆลงเนาะไวเดี๋ยวทุกคน เมื่อกี้วิ่งไปปุ๊บเดียวไปฉี่มานะฮะ กี่นาทีเองเนี่ย ไปฉี่มา <laughs> ไปฉี่มาแบตสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ห้าสิบแล้ว <laughs> แค่วิ่งเจาะๆเดินกลับมาเนี่ย ขึ้นมาเก้าแล้วนะครับ ถ้าถามว่าระหว่างรอชาร์จทำอะไรดีนะครับ เราจะลองมาเล่นเกม มันมีแอปเกมอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามีเกมอะไรให้เล่นบ้าง ลองดูสิ Toy Box เหรอเลยดี เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรให้เล่นแน่ <laughs> เดี๋ยวค่อยรอรีวิวนะครับ นี่เราเล่นเกมก่อน เกมยังไงอะซูโดกุเหรอ Sky Force Stardew Valley ก็มีเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะปลูกผักยังไงในเกมนี้นี่ จริงไหมเนี่ย แต่ต้องเอาจอยสติ๊กมาต่อเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ถ้าใช้ถ้าใช้โทรศัพท์ต่อจอยสติ๊กเล่นได้ไหม เออ อันนี้ผมน่าสนใจมาก เดี๋ยวจะลองลองเล่นเกม เกมที่เขาชอบพากันเล่นเกมขับรถ <laughs> ห้ามใช้ก้านคันเร่งระหว่างเล่น อ๋อ เหยียบเบรกได้ใช่ไหม มันคือการเกมที่เหยียบเบรกได้ แต่ห้ามเหยียบคันเร่ง แต่ถามว่าพวงมาลัยหมุนไหมหมุนนะครับพวงมาลัยคันนี้ยังไงก็หมุนนะครับฟังเสียงก็รู้ว่าหมุนไม่หมุน เออเสียงไง ทำไมเสียงไม่มี เออทำไมเสียงไม่ค่อยดังเลยทุกคนหรือว่าต้องเข้าเกมก่อนลองดู ชิลลอง performance เลยเอาด่านนี้ นี่ เนี่ยตอนหมุนนะรถสายเลยแปลว่าพวงมาลัยหมุนจริงนะครับ ทำไมเสียงไม่ดังเลยวะ เออ แปลกนะทุกคนไม่มีเสียงเลยเหรอ เป็นเกมอะไรไม่มีเสียงอ๋อถ้าเหยียบเบรกมันเป็นการเบรกอ๋อจริงด้วยนี่ไง <laughs> เวียนหัวตายครับ <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน พวงมาลัยมันไม่ไวอ่ะพวงมาลัยมันแบบเขาเรียกว่าไงเหมือนเกมมาริโอนั่นเลยเราดูไปมา ผมไม่ค่อยอยากเหยียบเบรกผมว่าเหยียบเบรกเล่นยากเอาเอาเอาเข้าไปไปเรื่อยเอ้ย drift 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 นี่นี่นี่ drift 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 โดย integrate ด้วยแล้วใช้ใช้ใช้ของไงอ่ะ เอาเอาเข้าไปมั่วแล้วกู <laughs> ข้างนอกก็คงดูมึงทำอะไรหมุนพวงมาลัยเล่น กดงี้เหรออ๋อกดกดซ้ายใช้ของอ๋อขวาก็เป็นปุ่มขวาเออทุกคนจริงดิ ขับยากว่ะโคตรยากเลย For Shelter Stardew Valley Skyforce แต่เกมนี้ไม่รู้ว่าต้องติดต่อต้องต่อตัวจอยไหมนะครับ หรือว่า Star รถอยู่มันก็เลยไม่ให้นี่ผมไม่รู้เหมือนกัน เออ เฮ้ย ดูเท่ว่ะเกม มีคนเล่นแต่ด่านหนึ่งเราลองเล่นด่านหนึ่งแล้วกันเพราะเรายังไม่เคยเล่น Hanger เอา stage หนึ่งก็ได้ select control
Mission begins.
หรือเราต้องอ๋ออย่างนี้อ๋อโอเค จะเล่นเหมือน iPad
Weapon upgrade.
อย่างนี้ได้ไหมเล่นเหมือน iPad ถ้าได้เหมือน iPad นี่ นี่ได้ละได้ละ นี่เล่นเหมือน iPad หรือมันเป็น slow slow motion ของสไตล์เขา เออประหลาดจริงทำไมเกมมันดู slow slow หรือว่าเราต้องเลื่อนแบบนี้ ซูม เนี่ยทำไมมันเป็นมันเป็นอย่างเงี้ยแปลกๆอ๋อรู้แล้วเราต้องเราต้องคุมอย่างนี้เราห้ามกดแบบที่เขาบอกโอเคงงแล้วนะ นี่เก็บดาวไปเลยนะครับ ผมว่าเล่นนิ้วโป้งสนุกกว่า เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้
Weapon upgrade.
อันนี้รถ อันนี้ช่วยเพื่อน
Human rescued.
ผมจับอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวทุกคนจะงงมันบัง ต้องหาจอยบลูทูธมาต่อดูเนาะ
Weapon upgrade.
แต่ไม่รู้ว่าถ้าเราใช้แอปใน iPhone อย่างเงี้ยได้ไหมแบบเป็นจอแบบเสมือนโทรศัพท์เป็นจอย
Chain lost.
เฮ้ยนี่บอสแน่นอน หลบดิจิตอลนี่หลบแม่งแบบอย่างนี้เลย จบนี่โดนด้วย โอ้ยไอ้เลือดเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนี่บอกเราชนเยอะไปนะตอนแรกเราเล่นไม่เป็น เวลาเราต้องออกข้าง เฮ้ยมีระบบสั่นด้วยทุกคนพอเล่นเกมไปมันมีระเบิดใช่ไหมมันจะมีสั่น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 ที่เบาะ เนี่ยเนี่ยตอนนี้ยังรู้สึกว่าเบาะสั่น นี่ชนะแล้ว อ้าวมึงตายยังเนี่ยยังไม่ตายอ้าวชิบหาย <laughs> ดีใจเกิน <laughs> เอาประมาณนี้แล้วกันหอมปากหอมคอ เอาพับเก็บพับเก็บปิดเกม หกสิบเจ็ดแล้วนะครับ ประมาณนี้แหละ <laughs> ระหว่าง รอชาร์จใกล้เสร็จนะครับเราจะมาวางแผนการเดินทางเนาะเพราะว่าเหลือระยะทางประมาณสองร้อยหกสิบหกกิโลเมตรถึงอุบลนะครับ คิดว่ารถคันนี้จะต้องชาร์จกี่เปอร์เซ็นต์เนาะเพื่อ make sure นะครับว่าถึงที่หมายได้ นะครับแต่ถ้าเราลองจากการคำนวณเนาะเราลองคำนวณดู รถเนี่ยใช้แบต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบโลประมาณสองร้อยโลนะครับก็ ลองคำนวณกลับแล้วแปลว่าคันนี้วิ่งได้เต็มที่นะห้าร้อยกิโลเมตรเต็มนะครับตามทฤษฎีนะอาจจะประมาณสี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยแปดสิบนะตีตีว่าประมาณนั้นก่อน แล้วก็หัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้าร้อยก็จะคงจะประมาณ สี่ร้อยยี่สิบนะครับคิดว่าชาร์จแค่เก้าสิบ อ่าสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะพอนะครับไม่พอก็ไปแวะชาร์จข้างหน้าเข้าห้องน้ำได้นะครับเดี๋ยวผมเอาแค่แปดสิบพอนะครับ อ๋อมันยังมีที่ศรีสะเกษอีกถ้าสมมติว่าไปไปไม่ถึงนะครับ หรือลองคำนวณย้อนก็ได้ถ้าเราลองคำนวณเนาะที่ผมเคยพาสอนใช่ไหม ที่เราจะเอาหน่วยรถหน่วยไฟรถเนาะ มาคำนวณย้อนนะครับรถคันนี้ความจุเจ็ดสิบห้ากิโลวัตต์เจ็ดสิบห้ากิโลวัตต์ใช่ไหมอ่า อ่าเจ็ดสิบห้ากิโลวัตต์เนาะหารอัตราสิ้นเปลืองประมาณจุดสี่สามก็เป็นจุดหนึ่งห้าแล้วกันปัดขึ้นปัดนะ ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยคูณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็วิ่งได้ประมาณสี่ร้อยโลสี่ร้อยโลนี่คือจากแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือยี่สิบแต่เราต้องการแบตแบตแปดสิบให้มันเหลือสักยี่สิบก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้าร้อยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้าร้อยคือสามร้อยกิโลแสดงว่าถ้าเราชาร์จแปดสิบ ประมาณแปดสิบนะครับแปดสิบนิดๆก็ได้เผื่อนะครับก็ ถึงบ้าน ด้วยระยะทางสามร้อยกิโลเนี่ยพอนะครับเพราะว่าระยะทางมันแค่สองร้อยหกสิบหกโลนะจากที่นี่ไปถึงที่บุรีรัมย์นะครับ ไป เดี๋ยวรอใกล้เสร็จแล้วตอนเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ไปแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์พอเดินทาง let's go อัปเดตตอนนี้แบตเหลือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะกับอีก สี่สิบเก้า กิโลนะครับ เป็นตามที่คำนวณไว้เป๊ะนะที่ผมบอกตอนแรกนะฮะว่าถ้าแบต แปดสิบสี่ นั้นลดลงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ ยี่สิบสี่ เนาะเราก็จะวิ่งได้ประมาณ สามร้อย โลนะครับ อันนี้ก็ใกล้เคียงนะฮะเพราะว่าเราเราน่าจะน่าจะขับซิ่งนะครับผมก็ว่ามันก็เลยเปลืองกว่านิดนึง ตอนแรกคิดว่ามันจะเหลือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะอันนี้มันเหลือ ยี่สิบสอง ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ก็ขับซิ่งนะมันขับสนุกอะคันนี้ ต้องบอกนะคันนี้แม่งขับสนุกเอ้ยไม่เอาแม่ง <laughs> ต้องบอกคันนี้นะครับขับสนุกมากนะครับ เข้าโค้งเนี่ยดี เข้าโค้งดีนะครับ เวลาเบียดเลนกันทันหันก็ดีนะครับ แต่ตี๊ดอย่างเดียวนะครับ ยางดังนะฮะ แล้วก็เสียงเสียงมอเตอร์ดัง เป็นรถที่มอเตอร์ดังนะครับ แปลกๆนะอืม แต่นั่นแหละ มันเป็นข้อเสียสองอย่างนี้แหละนะครับ มันทำให้บรรยากาศการขับ แม้แต่เพลงที่เราฟังก็ตาม มันจะมีเสียง เหมือนเครื่องดนตรีอะไรไม่รู้แทรกเข้ามาด้วยนะครับ อย่างนี้แหละ
A few moments later.
ถึงอุบลแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังชาร์จของปตทอยู่นะทุกคน แถวบ้านนะ มาชาร์จไว้ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวมีทริปเล็กน้อยนะ พาญาติๆพาอะไรไปเที่ยวนะครับ ก็เลยมาชาร์จ กะให้ได้สักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ ไม่เอาเยอะเนาะ ก็เท่าที่ดูนะฮะ ของปตทเนี่ย ชาร์จช้า <laughs> เจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์เอง ช้ามากนะฮะ แต่มันก็เป็น เป็นสไตล์ปตทเนาะ เขาก็ชาร์จช้าอยู่แล้ว ส่วนของ EleXa มันได้ประมาณ ร้อย กิโลวัตต์ ร้อยขึ้นนะครับ มันค่อยมา drop ท้ายๆตอนใกล้เสร็จอะไรเงี้ย แต่มันเร็ว อันนี้รู้ รู้สึกเลยเดินไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม ปกติเดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยมันจะประมาณแบบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เดินเข้าห้องน้ำประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เออ มันช้ากว่าเดิมนะครับ นี่เดี๋ยวมาสรุปผลนะครับ อัตราสิ้นเปลืองนะฮะ ถ้าตามที่รถคำนวณนะครับ เราวิ่งไปทั้งหมด หกร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร ใช้ไฟไป เก้าสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ เก้าสิบห้า กิโลวัตต์อาวเนาะ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด วัตต์อาวต่อกิโลเมตร เนี่ย ประหยัดมาก ประหยัดเท่า บี วาย ดี Atto สาม เลยนะครับ เนี่ย sizing คนละแบบเลย คันนี้ อ่า ซีดานกว่าเนาะ ยาวกว่า แล้วก็มีแบตลูกใหญ่กว่านะครับ มันก็เลยประหยัดด้วย มันไม่ใช่ เอส ยู วี ด้วยแหละ แต่ด้วยความที่ Tesla เนาะ เขา เอ่อ ความเทคโนโลยีของเขามันมีการจัดการไฟที่ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ค่านี้มันออกมาดีนะ ถ้าสรุปค่าใช้จ่าย ถ้าเราคิดจาก เก้าสิบห้า ไปคูณ เจ็ดจุดห้า นะ ถ้า ถ้าคิด ถ้าคิด ถ้าคิดแบบว่าใช้ไฟเท่าไหร่ จ่ายเท่าไหร่เนาะ อันนี้มีคิดหลาย มีวิธีคิดหลายแบบนะครับ สำหรับคนอยากอวดนะ อยากอวดว่ารถ รถประหยัดไฟแค่ไหน มันมีวิธีอวดสองแบบนะ อวด อวดแบบแรกคืออวด อวดตามที่จ่ายจริงนะครับ แต่กลับมาบ้านเนี่ยแบตเหลือน้อยๆ น้อยกว่าเมื่อเริ่มต้น อ่า อันนี้ดูประหยัด <laughs> ไอแบบ ไอแบบนึงคือตรงๆต้องคิดอย่างนี้นะครับ เก้าสิบห้า กิโลวัตต์ อ้าวเนาะ คูณ เจ็ดจุดห้า นะครับ น่าจะประมาณเจ็ดร้อยสิบสองบาทเนาะถ้าเราคิดจาก จากไฟที่ใช้ไปจริงๆนะครับ ก็เจ็ดร้อยเนี่ยก็ประมาณนี่แหละครับเจ็ดร้อยบาทกับ หกสี่หกกิโลก็หารกันเนาะ เนี่ยตก อ่า หนึ่งจุดหนึ่ง บาทต่อกิโลครับประหยัดนะประหยัดกว่ารถน้ำมันมา สองสาม เท่าได้ แต่ถ้าเราคิดแบบ คิดแบบที่ผมคิดนะมันก็ตกแค่ประมาณห้าร้อย <laughs> ไม่ถึงห้าร้อยครับประมาณ สามสี่ร้อย เนี่ยมันมีวิธีอวดสองแบบนะครับถ้าจะอวด อวดว่าจ่ายเท่าไหร่เหลือแบตต่ำกว่าความเป็นจริงก็เริ่มต้นนะครับ มันจะดูประหยัดเวอร์ แต่ก็ยังประหยัดอยู่ดีนะถ้าคิดแบบนี้นะครับ อ่ะจบละแล้วเจอกันคลิปถัดไปของ Tesla Model สาม Long เลยนะครับเดี๋ยวมีอะไรให้เล่นอีกเยอะนะฮะ สวัสดีครับ
I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.